สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เด็กออกมาเล่นข้างนอกนะคะ พอมาผูกข้างนอกค่ะ สาวอุ่มกับแม่พูนค่ะแม่ หากินหญ้า หากินเองนี่ แซ่บบ่ ลมหนาวมาแล้ว แต่ก็บ่เย็นปานใดดอกค่ะ อากาศพอดีเลยค่ะ เย็นสบาย บ่แม่นเย็นแฮงเนาะค่ะ เบื้องหลังมีแต่ดินเลยพี่น้อง ฝั่งนู้นนะคะ คุณแม่ก็หากิน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ ขึ้นบ่ทันมุมปลายไม้ แสงแดดเริ่มออกแล้ว แซ่บหลายอีหล่ะ นี่ก็บ่ได้ย้านเขา ย่างมาอุ่นอัวเขาอยู่ ไปเอามาก็สิเริ่มชินนะคะ ถ้าอุ้มบ่ไล่นี่ แบบว่าบ่หนี โอ้ย แซ่บแฮงมึง แห้งดีค่ะหญ้า ฝนก็บ่ตกโดนแล้วเนาะค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ฝน ตางมาพี่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ โอ้ย ดากดูดเบิ่งพี่น้อง ยื้อหาแนวกิน ดากดูดแล้ว เอาแม่นต้นบักม่วงแม่หายแล้วติ ฮะ ดากดูดเลยพี่น้อง โอ้ย ตูดใครว่า ตูดใครว่า <laughs> เออ เอา ยื้อเอา แซ่บแฮง แซ่บหลาย เออ โอ้ย ทายื้อกินดากดูดเลย มันแสบตีล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาสิเตะเอาเล่น ไอ้ยา เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ พี่น้อง ไงทวนทวนได้ยา <laughs> อำพรางตัวแม่นบ่อุ้ม บ่ให้คนเห็น ไอ้ยา เอ้ย ไง โอ้ย เดี๋ยวแม่ไข่ไปอันนี้ก่อนพี่น้อง นึ่งข้าว จูไฟหม้อข้าวก่อน หมดแล้ววะ เก็บขยะกับบ่ทันแล้ว เพราะว่าพ่ออูดไปยามกบอยู่เนาะค่ะ ไฟหมดหมดแล้ว <laughs> จูไฟหม้อข้าวก่อนพี่น้อง ไฟมิดซีรีเลย นี่นะคะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ออกมานึ่งข้างนอกค่ะ เพราะว่าหน้านี้บ่มีฝนเนาะค่ะ นึ่งหม่องใดก็ได้ ไปไส ฮะ สิไปไส เบิ่งคุณนาย ผักก็เริ่มปลูกนะคะ จักสิได้ส่ำใด ดินแข็งแข็ง กลนยาก จักสิเกิดบ่นี่ แต่ว่าเราก็ใส่กระถางนะคะ หอม หอมเปรย์ อันนี้ผักขี้ ผักชีต้นหอม ปลูกพอได้เก็บกินเนาะค่ะ อันนี้กาผักชี ผักชีลาว ผักอีตู่ ผักอีตู่เอามาแตะบ้าน อันนี้บุรพา บุรพาซื้อมากินเลยเอาลำปลูกเนาะค่ะ ต้นมะม่วงนะคะพ่ออูดเพิ่นว่าอยากให้เป็นหุ่มหม่องนี้ก็เลยปลูกต้นบักม่วง ได้สิได้เป็นหุ่มไปนั่น บ่ฮู้ว่าสิรอดบ่ เฮ็ดอีหยังนั่นคุณนาย คุณนาย แดดขึ้นแล้ว แสงแดดมาแล้วนะคะ แสงแดดมาแล้ว รับแดดยามเช้านะคะ มึงเฮ็ดเอฟเฟกต์อีกแล้ว เริ่มเป็นฝุ่นละพุ่น ขามีประโยชน์แฮงพี่น้องพุ่น เตะ ไอ้ยา เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ ไงทวนๆ อยู่ มักเล่นดินค่ะนี่ พุ่น ขาหลังขาหน้าใส่ได้หมด เบิ่งขาหลังก็ใส่ได้พุ่น พุ่น ปลูกมะม่วงไว้นะคะ หายหมดละ หญ้างำหมดแล้ว ปลูกข้างๆ ยังบ่ บ่แม่นแม่ดึงไปละติ บ่ทันต้นใหญ่พุ่น หาย คือบ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นฟ้าใสดึงไปละติ มะม่วงของเรานะคะ คือมิดซีรีจังซี เอ้า ต้นบักม่วงอยู่นี่หายไปไสล่ะพี่น้อง นี่หญ้างำ เอา เอา เออ ย่อลง อยากแฮง ดึงเอา เออ ดึงเอา ดึงเอา เออ อุ้ย แซ่บเด้ แซ่บเด้ เฮ้ย เฮ้ย เออ นี่หากินเอง ใส่ความสามารถ ดากโดดพี่น้อง ไอ้ นี่แหละจังสิแหละจังมันแซ่บนี่ เกี่ยวให้กินบ่แซ่บดอก มันต้อง ดึงกินจังสิจังสิแซ่บ ไม่รู้นะคะ มะม่วงของเราหายเลย หายสองต้น หญ้าถมกับบ่ฮู้เด้อพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลายแม่นบ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปองนี่ก่อนพี่น้อง หายเลยนะคะ แม่นแม่ดึงไปเลยติ อันคุณนาย เม็ดซีรีต้นบักม่วง เอาคุณนายไปอยู่หยังจังสัน ฮะ ตัง แม่ฟ้าใสเด้อนั่น ว่าได้ย่านเลยค่ะ คุณนาย เออ บอกแม่อย่าตีตังเด้อ ตังเพื่อนอุ้มได้ เอาแล้ว ถามกันแล้วสองสาว ออกเด้อตังนั่น คุณแม่ได้นั่นตังคุณแม่ บ่แม่นอุ้ม บ่ได้ย่านเสยเลยค่ะ คุณนาย <laughs> เออ เออ ย่านบ่ ย่านบ่ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ